คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูวงเวียนใหญ่นะครับ วงเวียนใหญ่หลังอาคารหลังด่านเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มีบางคนก็ถามไถ่เข้ามาอยากจะดูว่าเป็นสระน้ำใหญ่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่แล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> พามาดูเที่ยวนี้เขากำลังถมแล้วครับพี่น้องครับ วงเวียนใหญ่หลังด่านตรงนี้นะครับเขากำลังถม คงจะเป็นสวนหย่อมแล้วนะครับท่านผู้ชมคง ไม่ได้เป็นสระน้ำมีดอกบัวดอกอะไรอย่างที่เราคิดตั้งแต่ต้นๆนะครับนี่เลย กำลังถมแล้วครับท่านผู้ชม สระน้ำก็ใหญ่มากๆเลยที่แรกบ่าวบึงกาฬก็นึกว่าเขาจะให้เป็นสระน้ำแล้วก็มีดอกบัวดอกอะไรนะครับ ไปไปมาไม่ใช่แล้วนะครับถมแล้วนะครับ กำลังถมกันใหญ่เลยคงจะเป็นเนินนะครับเนินแล้วก็คงจะมีอะไรต้นไม้ต้นอะไรมาปลูก นะครับ ก็สวยงามไปคนละแบบนะครับที่แรกก็จะเป็นสระน้ำ ไม่ใช่นะครับ นี่เลยกำลังถมแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นสวนหย่อมนะครับคงเป็นสวนหย่อมนะครับ เอาธงชาติมาวาง มาไว้ตรงกลางไหมล่ะนะครับท่านผู้ชมน่าจะมีธงชาติ ธงอะไรสัญลักษณ์ ถ้าอย่างหนึ่งนะครับตรงกลางเลยนะครับ เป็นวงเวียนขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม อยากจะให้พอโครงการเสร็จก็ท่านผู้ชมก็ คงเข้ามาดูมาชมได้นะครับ กำลังโถมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอถมเสร็จยังไงเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะตามมาให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า ตรงกลางเขาจะ ทำยังไง มีต้นอะไรต้นไม้ต้นอะไรมาปลูกหรือว่าจะมี ตัวสัญลักษณ์อะไรเป็นเสาเป็นอะไรมาวางตรงกลางนะครับ นี่เลยกำลังถมที่กันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เอาถมก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่านะครับเราก็ดูตามเรื่องตามราวของเราไป ไม่ได้ว่าจะถมจะเป็นสระน้ำจะเป็นเนินก็ดีทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ถมแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> สระน้ำสระใหญ่ ที่แรกบอกเหมือนกันก็นึกว่าจะเป็นสระน้ำนะครับแต่ไปมาก็ถมแล้วครับท่านผู้ชม เป็นสระน้ำเป็นวงเวียนขนาดใหญ่หลังด่านนะครับก่อนที่จะขึ้นสะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซนะครับท่านผู้ชม ถมนะครับคงเป็นเนินนะ เป็นวงเวียนแล้วก็ถ้าเรามาจากด่านก็จะมา วงเวียนนี้ก่อนที่จะขึ้นสะพาน ถ้า มาจาก ปากสันก็ต้องมาอ้อมวงเวียนนี้ก่อนนะครับลงทางด้านทิศตะวันออกก็วง เวียนตามวงเวียนนะครับท่านผู้ชม เอาเสร็จเมื่อไหร่บ่าวบึงกาฬก็จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ วงเวียนยักษ์วงเวียนใหญ่เป็น สวนหย่อมแล้วนะครับมันได้เป็นสระน้ำแต่เป็นสวนหย่อมก็ดีนะบ่าวบึงกาฬคิดว่าก็น่าจะดีปลูกต้นไม้ต้นอะไรเขียวชอุ่มโอ้คงจะ ร่มรื่นดีนะครับดีกว่าจะเป็นสระน้ำสระอะไรนะครับ ไปทางโน้นก็จะเป็นโน่นแล้วนะครับท่านผู้ชม เอา ทางขึ้นสะพานนะครับก็ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่เก่าอยู่ทางขึ้นแต่ว่าตัวสะพานเขาก็กำลังทำกันอยู่ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นสะพานนะครับพอวงเวียนมาแล้วก็จะเป็นทางขึ้นสะพานนะครับ ตรงกรอบตรงอะไรของตัว ถนนที่จะขึ้นสะพานเขาก็ทำเขาก็เทกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ตัวสะพานนะครับ นี่เลยจะเป็นพอวงเวียนมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมจะเป็น ทางขึ้นทางลงสะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซเนี่ยนะครับ ไปโน่นเลยไกลที่มองเห็นไกลก็จะเป็นเชิงสะพาน ยังไม่ได้ทำอะไรยังอยู่ที่เก่าอยู่นะครับแต่ว่าตัวสะพานก็ ทำไปแล้วนะครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ที่มองเห็นไกลๆโน้นก็จะเป็นอีกถนน บายพาสอีกเส้นหนึ่งทางด้านทิศตะวันตกก็กำลังถมดินถมอะไรกันอยู่นะครับ พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ